ครับสวัสดีนะครับผม มาเร็วกันหน่อยนะครับวันนี้นะครับสำหรับ ผมนี่ก็ห่างหาย ไปนานเลยนะครับผมก็ไม่มีเวลาด้วยแหละผมก็เลยเอาวิธีนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับผู้ที่ติดตามผมนะครับทาง YouTube นะครับทั้งที่ ดูที่ไลฟ์สดตอนนี้เนาะทาง YouTube ของผมช่อง มรดกอีสานเรคคอร์ดนะครับตอนนี้ก็14ท่านเนาะ ผมไม่มั่นใจว่าอาจจะเป็นท่านที่ชอบเรียนพิณ อยากจะเล่นพิณหรืออะไรอย่างนี้เนาะก็ฟังไปด้วยนะครับผมสำหรับอันนี้เป็นลายลำเพลิน เป็นลายยอดฮิตก่อน สำหรับใครที่อยากจะเรียน ลาย ไม่ว่าจะเป็นเซิ้งบั้งไฟบายศรีสู่ขวัญ ลายแห่อะไรประมาณนี้นะครับ มีเมื่อกี้นะครับ มีสีโคตรบูรณ์ด้วยได้เลยครับเดี๋ยว เอาเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะเราจะมาพบกันง่ายขึ้นเนาะตอนนี้ผมก็ยังไม่มีกระดานไม่มีอะไรเนาะ ก็คือเหมือนกับลักษณะการมาต่อด้นสดๆให้ดูเลย นะครับสำหรับลายลำเพลินเนี่ยผมว่าเป็นลายยอดฮิตผมก็เลยอยากนำเสนอก่อนนะครับผมสำหรับพิณตัวนี้ของผมนะครับผมก็ทำมาประมาณ 8,500 8,500 9,500 10,000 มันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบของตัวอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ พิณตัวนี้ผมก็ติดโน้ตไว้ด้วยเวลาผมสอน YouTube นะครับอ่ะสำหรับ ลายลำเพลิน ยอดฮิตเลยลายเนี้ยทุกคนจะชอบเล่นกันมากสำหรับลายลำเพลินเนาะ ส่วนลายลำซิ่ง กับลำเพลินต่างกันไหมสำหรับตัวผมนะครับผมคิดว่าไม่ต่างกัน ขึ้นอยู่ที่ความเร็ว ส่วนรายละเอียดของลายเหมือนกันส่วนลายแห่ก็คล้ายๆกันแต่ลายแห่จะมีเพลง หลายๆเพลงเข้ามา ร่วมผสมมากมากยิ่งขึ้นสำหรับ ลำเพลินก็จะขึ้นเกริ่นประมาณนี้แหละ ประมาณนี้นะครับลองตั้งพิณดู เป็น A minor นะครับ ไม่ทราบว่าเสียงชัดเจนไหม ผมก็ตั้งเป็น A minor ง่ายๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเนาะลองตามกันดูครับผมทำคลิปไปแล้วแหละแต่ผมมาเริ่มต้นวันนี้ เอาเป็นลายนี้เป็นลายแรกก็คือมันเป็นลายยอดฮิตผมก็เลยเอาลายนี้ มาเล่นมาแนะนำกันก่อนนะครับส่วนลายต่างๆที่พูดมานะครับสวัสดีนะครับพี่ครับส่วนลายต่างๆที่พูดมาไม่ว่าจะเป็นสีโคตบูรณ์เซิงบั้งไฟ มโหรีอีสาน บายสีสู่ขวัญหรืออะไรเดี๋ยวเรา จะมาแลกเปลี่ยนกันที่นี่อะไรอย่างนี้เนาะถ้าสมมติท่านใดว่าง เอาอย่างนี้นะครับเวลาถ้าสมมติว่าไม่มีอะไรผมก็จะโพสต์บอกก่อนที่ในชุมชนก่อนเนาะ ว่าวันนี้ผมจะสอนลายนี้ลายนี้อีกครึ่งชั่วโมงตามกันมาก็เอาช่วงเวลาประมาณนี้แหละ2 ทุ่ม เนาะประมาณนี้นะครับ2 ทุ่มอะไรประมาณเนี้ย พิณโป่งเนี่ยของผมเริ่มที่ราคา 3,500 เดี๋ยวยังไงผมค่อยกลับมาตอบนะครับ ขอบคุณนะครับผมลองดูนะครับเริ่มจาก เอาเป็นลาย หากระดาษปากกามาจดเองนะครับผมเนาะอันนี้ลายลำเพลินนะครับ A minor ผมส่วนตัวผมก็จะเกริ่นแบบนี้ครับ อย่างที่ใครเรียนเนาะมีลามีนะครับสายเนี่ยมีลามีมันอาจจะไม่ชัด เท่าไหร่นะเพราะว่าผมปรับเปลี่ยนใหม่เพื่อให้เราได้มาเจอกัน บ่อยๆขึ้น ผมก็เลยเอาวิธีง่ายๆก่อนเพราะว่าปกติแล้วผมจะทำฉากทำอะไรมีโปรแกรมอย่างดีแต่ช่วงนี้ผมงานเยอะเนาะเอาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ มีลามีเริ่มจากเกริ่นก่อนเดี๋ยววันนี้เราเอาสั้นๆเอาเป็นเกริ่นพิณก่อนเกริ่นพิณลายลำเพลินนะครับสำหรับท่านใดที่ได้แล้วก็ลองมาดีดตามผมเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ก็มาฝึกพร้อมกันเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกระจายข่าวด้วยนะครับว่า น่าจะเป็นจะทุกๆวันเนาะเวลา2 ทุ่มอะไรประมาณนี้มาเจอกันที่ช่องมรดกอีสานเรคคอร์ดนะสำหรับใครที่อยากเรียนพิณเรียนแคนเรียนโหวต บอกมาได้เลยครับ เกริ่นพิณครับ เกริ่นพิณลายลำเพลิน ก็จะเป็นลาลามีมีซอนมีลา ได้ไหมครับ สำคัญเลยนะครับมือขวาให้ดีดขึ้นดีดลงนะครับ ผมไม่อยากให้ดีดลงอย่างเดียวผมอยากให้ขึ้นลงสลับกัน แต่ลาลามีดีดลงนะครับหน้าผมไม่ต้องดูเนาะเราดูนี่เป็นหลักเนาะ เดี๋ยวผมจะขยับมานี่ ให้ดูตัวพิณไม่มั่นใจว่าชัดไหมเห็นชัด เดี๋ยวอาจจะคลุกคลุกคละคละหน่อยนะวันนี้ลาลามีดีดลง3ครั้งเลยนะครับลาลามี มีซอนมีลา ได้ไหมครับลาลามีมีซอนมีลา มีซอนตำแหน่งของซอนโดซอนให้เป็นนิ้วชี้อย่างเดียวเลยนะครับส่วนมากจะเอานิ้วชี้เนาะส่วน ลา เลลาเนี่ย อาจจะเป็นนิ้วกลางก็ได้หรือนิ้วนางแล้วแต่ถนัดเลยนะครับลาลามีมีซอนมีลา ต่อไป โดเลลาโด ลา โด โด โดเอานิ้วชี้ก่อนนะครับนำไปก่อนลาลามีมีซอนมีลาเป็นที่นิ้วนางเนาะลาลามีมีซอนมีลา ต่อไป โดลงมาโดเนี่ยเริ่มจาก นิ้วชี้เลยนะครับเสียงโดสายที่1นะครับ โดเล โด โดดีดลงเลดีดขึ้นนะครับ โดเล นิ้วชี้ก้าวขึ้นมาลาโด ลาส่วนมือขวาดีดขึ้นดีดลงสลับกันนะครับ มันก็จะเป็นโน้ตถ้าใครอยากจดก็จดได้เลยนะครับผมไม่มีกระดาษนะเดี๋ยวผมจะบอก ลาลามีนะครับดีดลง3ครั้งลาลามี นะสายเปล่าปล่อยขอบคุณมากครับสำหรับการแชร์นะครับลาลามี มีซอนมีลา เอาเป็นว่ามือขวาเนี่ยดีดขึ้นดีดลงตามถนัดไปก่อนแต่เรามาโฟกัสที่มือซ้ายตรงตัวโน้ตก่อนเนาะเดี๋ยวสำหรับตัวนี้ผมอยากให้ได้เป็นดีดขึ้นดีดลงอย่างนี้นะครับให้ไปฝึกกันนะครับเอาใหม่ครับ3 4ลาลามีมีซอนมีลา ได้แล้วเนาะต่อไปโดเลลาโดนะครับโดเริ่มจากนิ้วชี้ โดเลลาโด ลา จบที่ลาตรงนี้เป็นกรอนะครับกอยาวเลยนะครับผมจะเล่นแบบต่อเนื่องนะครับลาลามีมีซอนมีลาโดเลลาโดลา อย่างนี้นะครับอีกรอบหนึ่งเล่นแบบจังหวะปกติครับลาลามีมีซอนมีลา มีซอนมีลา เป็นลักษณะของผมอาจจะเป็นนิ้วชี้ แต่ที่ผมสอนตอนแรกเป็นนิ้วนางยังไงก็ได้นะเอาตามถนัดเราง่ายๆแค่ผมการบอกของผม อาจจะเป็นแค่ตัวอย่างนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางนะครับส่วนของพวกเราที่กำลังเรียนเนี่ยให้ทำตามเอาแบบที่ถนัดแล้วที่ง่ายๆนะครับผมเนาะ ครับลาลามีมีซอนมีลา โดเลลาโด ลา นะครับผม เนาะ ได้ไหมพากันได้ไหมครับ สักครู่นะครับ สักครู่นะครับแป๊บหนึ่งเนาะแป๊บหนึ่ง มีสายเข้า พากันได้ไหมครับวันนี้เราเอาเกริ่นเนาะเป็นการเทสตัวอย่างของเรานะครับผม ลาลาลามีมีซอนมีลาเอาเป็นนิ้วชี้มาเลยมีซอนมีลาอย่างนี้มาเลยนะครับ ลาลามีมีซอนมีลาต่อไป นิ้วชี้มาที่เสียงโดโดเลลาโด ลา อย่างนี้เลยนะครับได้ไหมครับได้ไม่ได้ค่อยกรอกลับมาดูเนาะต่อไป เริ่มจากเสียงลาสายที่2ก่อนลามี อย่างนี้นะครับลามี เลโดเลลา เอาถึงนี่นะครับ เอาใหม่พร้อมกัน3 4ลามี เลโดเลลา จดไว้เลยนะครับเล่นเสียงสูงสายที่1แต่ว่าดีดสายเปล่าสายที่2ก่อนนะครับลามี แล้วก็กรอเสียงมีสูง ลามี เลโดเลลา ต่อไป เลลาโดซอน ได้ไหมครับ เอาใหม่นะครับ ลามีเลโดเลลา เลลาโดซอน ได้ไหมครับต่อไป โดซอนลามี โด เริ่มจากโดนี่เอานิ้วนางเลยนะครับ โดซอนลามี ได้ไหมครับเอาใหม่เริ่มใหม่เนาะลาลามี เลโดเลลา เลลาโดซอน โดซอนลามีถ้าโดเนี่ยนิ้วก้อยถึงก็จัดการเลยนะครับ เอาแบบเร็วๆแบบปกติเนาะ อย่างนี้นะครับ ได้ไหมครับอีกรอบหนึ่ง นี่ได้ไหมครับ ต่อไป ลามีซอนเล อย่างนี้นะครับต่อไป ลามีซอนเล มีลาโดเลโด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  เลโดลา ประมาณนี้ ได้ไหมครับ เอาใหม่ ลามีเลโดเลลา เลลาโดซอน โดซอนลามี ลามีซอนเลมีลาโดเลโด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  สำหรับท่อนนี้ในลักษณะการเล่นนะครับให้เป็นโดโดโด โดเลโดเล ดีดโดเลโดเลโดเลแล้วก็ดีดลงครั้งเดียว จะเป็นการตะบบ ดีดหนึ่งครั้งได้2ตัวโน้ตนะครับโดเล แล้วก็มาจบที่การกรอเอาใหม่นะครับ เลโดลา อย่างนี้นะครับ เนาะผมจะเริ่มตั้งแต่แรกนะครับ สำหรับคนที่ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับคืออย่างที่ผมบอกว่า ช่วงนี้เราจะเจอกันแบบนี้มันน่าจะง่ายที่สุดเพราะว่าผมจะไม่ได้ขึ้นกราฟิกแล้วเพราะว่าผมไม่มีเวลาเลยผมก็คิดถึงแฟนๆที่ อยากเรียนดนตรีพื้นบ้านกับผมผมก็เลยมาเจอกันแบบนี้ถ้าเป็นไปได้ถ้ามันมีคนชม เยอะหรือว่าช่วยกันไลค์กดไลค์กดแชร์เข้ามาให้ความสนใจผมมากขึ้นผมก็จะทำให้มันเป็นประจำประมาณทุ่ม2ทุ่มอะไรประมาณเนี้ยของทุกๆวันดีไหมครับเนาะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนกราฟิกส่วนอะไรเดี๋ยวผมจะไปใส่ให้ที่หลังเดี๋ยวจะให้ทีมงานทำตามให้แล้วก็ไปปักหมุดอยู่ใต้คลิปใต้ลิงก์อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเริ่มมาใหม่นะครับดีดพร้อมกันนะครับ ผมใช้กีตาร์เล่นพิณครับได้เหมือนกันนะครับ ดีเหมือนกันครับเอาตามถนัดตามชอบเลยครับเริ่มใหม่นะครับลายเกินลายลำเพลินเนาะ เริ่มจากช้าๆนะครับพร้อมกันนะสำหรับใครที่ เข้ามาใหม่นะครับก็ไปพร้อมๆกันอีกสักรอบนึงสำหรับคนที่ได้แล้วจดไว้นะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมนะครับว่าต้องจดนะครับอ้าว3 4ลาลามีมีซอนมีลา โดเลลาโด ลา อย่างนี้นะครับ ต่อไป ลาสาย2ก่อนนะลามี เลโดเลลา เลลาโดซอน โดซอนลามี ลามีซอนเลมีโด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 มีซอน โดซอนลามีแสดงว่าผมลืมท่อนนี้ มีซอน มีซอนมีซอนมีให้เป็นมีซอนมีนะครับมันก็จะเป็น ดีดเร็วหน่อยก็จะเป็น อย่างนี้ จะเป็นลักษณะนี้นะครับเอาใหม่นะครับ ลาลามีมีซอนมีลา โดเลลาโด ลา ต่อไป ลามี เลโดเลลาเลลาโดซอน โดซอนลามี ต่อไป ลามีซอนเลมีโดนโดนโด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 อย่างนี้ ต่อไปมีซอนมี มีซอนมี ดีดแบบเร็วๆนะครับมีซอนมี โดซอนลามี ลามีซอน เลมีโดนโดนโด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  โดโด โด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  ลักษณะดีดโดมือที่ดีดกับมือที่กดพร้อมกันลงพร้อมกันโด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 แล้วก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นเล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 ดีดลงอย่างเดียวโดเลโดเลโด เนี่ยดีดลงนะครับโดเลโดเล แล้วก็ค่อยเร็วขึ้นเร็วขึ้น โด เลโดลา อย่างนี้นะครับพอได้ไหมครับชัดไหมครับ อีกสักรอบหนึ่งนะครับไปพร้อมกัน ทีนี้เพิ่มจังหวะขึ้นมาอีกให้มันไม่ต้องช้ามากเนาะ จดนะครับใครที่ไม่ได้ที่ฟังไม่ทันก็ให้จดไว้นะครับจดไว้ดีที่สุดครับอ้าวพร้อมกัน3 4ลาลามีมี มีลา โดเลลาโด ลา ต่อไปลามี เลโดเลลาเลลาโดซอนโดซอนลามี ลามีซอนเลมีโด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  มีซอน โดซอนลามี ลามีซอนเลมีโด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 เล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  โอ เรโดลา นี่คือการเกริ่นลายลำเพลินนะครับ วันนี้ผมจะให้เป็นเกริ่น นะครับส่วนพรุ่งนี้ เอาเวลาเดิมนี่แหละเนาะเอาผมสัญญาเอาเวลาเดิมเดี๋ยวผมต่อให้ท่อนต่อไปก็คือลา นี่ ผมจะให้ได้ให้ทุกคนที่ชอบลาย ลำเพลินให้เล่นแบบนี้ให้ได้นะครับส่วนอยากได้เมโลดี้ไหนอยากให้มันสนุกอยากให้มันดีกว่านี้ให้ท่านไปต่อยอดเอาเอง นะครับส่วนผมก็จะให้เป็นวางเป็นแนวทางประมาณนี้นะครับผมเนาะ ได้ไหมครับทุกท่านครับขอคอมเมนต์ดูหน่อยนะครับผมว่าโอเคไหมครับทั้ง22ท่านนะครับผมไม่มั่นใจว่า ท่านที่มาดูเนี่ย เอาไปเลยนะครับเอาไปเรียนเอาไปใช้สอนเด็กๆหรืออะไรได้เลยยินดีเลยนะครับผมยินดีเลยไม่มีห่วงไม่มีห่วง คือได้แลกเปลี่ยนกันถือว่าดีที่สุดแล้วครับเนาะขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับที่ให้ความสนใจกันนะครับได้ครับอาจารย์ ควบสายต้องฝึกได้เดี๋ยวผมค่อยมาฝึกการแบบควบสายให้ด้วยนะครับผมดีดได้แล้วลายนี้โอเคครับยอดเยี่ยมครับขอบคุณมากนะครับเนาะ ผมเข้าใจครับอย่างที่ผมบอกนะว่าผม เอาเริ่มจากที่วันนี้ผมเริ่มจากลายยอดฮิตก่อน ลายยอดฮิตก่อนก็คือลายลำเพลินนี่แหละ เพราะว่าเดี๋ยวลายต่อๆไปผมจะสอนให้มีใครอยากได้อะไรคอมเมนต์มาไว้เลยใน YouTube ผมนะ ผมตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วผมเข้าไปดูถ้าผมว่างนะครับเนาะอ้าวมาอีกสักรอบนะครับมาลายเกริ่นพิณ ลายลำเพลินอีกสักหนึ่งรอบพร้อมกันนะครับเตรียมตัวนะครับไม่ว่าใครจะเล่นพิณเล่นแคนเป่าโหวตตีโปงลาง หยิบคีย์ A minor ขึ้นมาเลยนะเพราะว่าผมตั้งเป็น A minor เนี่ยมันจะเล่นกันได้ง่ายนะครับผมหยิบขึ้นมาเลยนะครับ อยากเล่นมากครับลายลำเพลินครับขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับถ้าสมมติว่าทุกท่านให้การตอบรับดีผม เป็นคนทำผมก็ มีกำลังแรงใจเนาะถ้าได้ทำแบบนี้ผมก็อยากทำเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับผมนี่ไม่มีห่วงวิชาแน่นอนแต่ตอนนี้มันติดแค่ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับสำหรับในการฝึกลายของผมลายเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสาน แล้วก็เพลงก็ช่วยสนับสนุนกันหน่อยนะครับผมฝากด้วยนะครับแฟนเพลงแฟนคลับ FC ทุกๆท่านนะครับอ้าวมาลายลำเพลินอีกสักรอบนะครับ 3 4เอาแบบช้าๆก่อนนะครับ ลาลามีมีซอนมีลาโดเลลาโด ลา ต่อไป <coughs> ลามีเลโดเลลาเลลาโดซอนโดซอนลามี ลามีซอนเลมีโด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  มีซอนโดซอนลามี ลามีซอนเลมีโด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 เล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 โด เลโดลา ขอบคุณครับ ทีนี้ เอาช้าๆอีกสักรอบก่อนดีกว่าค่อยมาเป็นรอบแบบปกตินะครับ เอาเตรียมตัวนะครับพร้อมกันกับผมถ้าสมมติว่าใครไม่ทันอะไรจดไว้ดีที่สุดนะครับ อ๋อขอบคุณครับผมเอาเตรียมตัว <coughs> 3 4 ลาลามีมีซอนมีลา โดเลลาโด ลา อย่างนี้นะครับต่อไป ลามี เลโดเลลา เลลาโดซอน โดซอนลามี ลามีซอนเลมีโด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  มีซอน โดซอนลามี ลามีซอนเลมีโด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 เรเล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  โด เลโดลา ประมาณนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้ามันดีมีคนดู 20 30 40 50 หรือเป็นร้อยเป็นพันขึ้นไปในแต่ละวันผมก็ดีใจมีความสุขผมก็อยากทำต่ออยากถ่ายทอดอยากให้ความรู้ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกระจายข่าวให้ผมด้วยนะครับถ้ามัน work ถ้ามันดี ผมจะไลฟ์สดแบบนี้ทาง YouTube Channel ของผมเนาะถ้ามีเวลาเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เพราะว่าผมทำกิจกรรมเยอะช่วงนี้นะครับยังไงก็ฝากกระจายข่าวด้วยก็แล้วกันนะครับเอามาเอารอบปกติ2รอบพร้อมกันนะครับเตรียมตัว 3 4 ลาลามีมีซอนมีลาโดเลลาโด ลาลามี นี่เป็นยังไงครับถ้ารอบปกติเป็นอย่างนี้ผมอาจจะพูดโน้ตไปด้วยไม่ทันเพราะว่ามันเล่นพูดกับเล่นไปด้วยมันขัดกันนิดๆนะครับรอบปกติอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้มันได้อย่างนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เอาลองไปฝึกกันวันนี้เอาเป็นลายเกริ่นลำเพลินส่วนพรุ่งนี้ผมจะมาต่อลำเพลินให้ ต่อแบบโครงสร้างนะครับเวลาเดิมเอา2 ทุ่มตรงเนาะทุกท่านเลิกงานเลิกอะไรเลิก งานกินข้าวอาบน้ำเรียบร้อยเรามาเจอกันดีไหมครับเนาะเอาอย่างนี้นะครับผมเนาะยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทั้ง24ท่านนะครับหรือว่าท่านคนที่เข้ามาดูแล้วก็ออกไปแล้วด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับพี่ๆครับ ยังไงก็วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับส่วนพรุ่งนี้อย่าลืมกระจายข่าวให้ผมด้วยเวลา2 ทุ่มตรงเรามาเจอกันนะครับทางช่องYouTube ของผมเองมรดกอีสาน Channel นะมาเจอกันเนาะเอามาส่งท้ายกันด้วยลายเกริ่นอีกสักรอบหนึ่งครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับหลับฝันดีพรุ่งนี้เจอกัน2 ทุ่มนะครับ ขอบคุณมากครับ